ถ้าเป็นกรณีที่มันมี x อยู่2ตำแหน่งเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีวิธีที่มันเขียนน้อยกว่าเดิมนิดนึงนะ เขาเรียกว่าวิธีการย้ายข้าง เดี๋ยวครูเริ่มใหม่ตั้งแต่ข้อ1เลย หน้า6อันนี้จะเป็นการแก้สมการความยุ่งเป็น step ที่2จะมี x อยู่2ตำแหน่ง แล้วก็ข้อ1เนี่ย x มันอยู่ฝั่งเดียวกันแล้ว แล้วก็ตัวเลขก็อยู่ฝั่งเดียวกันแล้ว เป็นการแยกฝั่งของกลุ่มที่มี x กับกลุ่มที่เป็นตัวเลขล้วนๆแล้วพอกลุ่มที่มี x อยู่ด้วยกัน เราสามารถบวกลบกันให้มันเหลือ x ตัวเดียวได้ โดยการนำตัวเลขข้างหน้าเขาเนี่ย มาคำนวณตามปกติเขาเลย เราก็มองเป็น8ลบ5เราก็คิดว่าเป็น8ลบ5ก็คิดได้เลขอะไร อ๋อ มันเป็นเลข3แล้วมันเป็นกลุ่ม x ก็เอา x มาแปะท้ายไว้แบบนี้ นี่คือการรวมกันของตัวเลขที่มี x เดี๋ยวแล้วข้างหลังก็คิดปกตินะ ข้างหลังก็คิดปกติครูคิดให้เร็วๆเลย ออกมาเป็นลบ18แบบเนี้ย แล้วมันก็จะไปสู่รูปแบบเบื้องต้นน่ะ ก็คือมี x อยู่ตำแหน่งเดียว นี่ก็คือใช้วิธีปกติแหละ ก็คือเห็น3อยู่กับ x ก็3คูณอยู่ก็หาร3ทั้ง2ฝั่ง แล้วก็คิดเลขเอา3กับ3ตัดกันได้ กลายเป็น1ฉะนั้นฝั่งข้างหน้าก็เหลือ x ฝั่งข้างหลังก็คิดปกติอาจจะมองเป็นเศษส่วนหรือจะเป็นการหารก็ได้นะ ออกมาเป็นลบ6ข้อนี้ยังไม่ได้ยากนะ แต่ทุกครั้งเราควรจะตรวจคำตอบด้วยตัวเองก่อน ก็คือเราจะเอาตัวเลขที่เราได้นั่นแหละ ไปใส่ที่ตำแหน่ง x 8เนี่ยก็คือ8ธรรมดา เขียนติดกับ x ก็คือการคูณด้วยตัวเลข x ที่เราได้มา แบบนี้ โอเคแล้วก็ตามด้วยลบ แล้วก็เป็น5เขียนติดอยู่กับ x ก็คือการคูณ แล้ว x ที่เราได้มาก็คือลบ6โอเคก็คูณกับลบ6ส่วนข้างหน้าคือแทนค่าเฉยๆแต่ส่วนข้างหลังมันคิดได้ก็คิดไป ออกมาเป็นลบ18ได้แหละเราลองก็คิดดูซิว่าข้างหน้าเนี่ยมันได้อะไรออกมา2ตัวนี้คูณกันบวกคูณลบได้ลบ8 6 48อันนี้ลบธรรมดาก่อนนะ นี่คือแทนค่าก่อน อันนี้5คูณกับลบ6ก็กลายเป็นลบ30ข้างหลังคูณไม่เขียนนะ แล้วตรงนี้ก็คือการคิดเลขแบบตอนบทที่1อ่ะ ก็ลบ48ลบเปลี่ยนลบเป็นบวกลบ30เปลี่ยนเป็น30ก็ได้ อันนี้ก็คิดมาออกมาเป็นลบ18ซึ่งมันเท่ากับข้างหลัง อันนี้คือขั้นตอนการตรวจคำตอบถ้าสองฝั่งมันเท่ากันจริงๆแสดงว่าคำตอบตรงที่เราคิดตรงเนี้ยถูกต้องแล้ว เดี๋ยวโรงเรียนอ่ะเขาจะมีให้เราเขียนอยู่แล้ว แต่ถ้าใครมั่นใจว่าถูกแน่ๆใครมั่นใจถูกแน่ๆก็คือแค่นี้ก็จบ โอเคอันนี้คือตัวอย่างของกรณีที่มี x อยู่2ตำแหน่ง